สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับ Deepal Ch.Erawan Kanchanaburi นะครับผมวันนี้เราก็ได้รับเกียรติกับทางคุณลูกค้านะครับที่ ได้มีการนะครับรับเจ้าตัว SO7 นะครับไปใช้แล้วก็มีการได้ประสบกับ การใช้งานนะครับผมว่าดียังไงเดี๋ยวเราจะมาพบกับทางคุณลูกค้าครับ สวัสดีมากครับ
สวัสดีผมสวัสดีครับ
ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ผม ชื่อพงเพชรนะครับรัตนกนังสกุล
ส่วนดิฉันชื่อพิญญดารัตนพนันสกุลค่ะ
อ๋อ ผมถามอย่างแรกเลย ความรู้สึกแรกครับที่ว่าเกี่ยวกับรถ Deepal ครับตอนที่ยังไม่รู้แล้วก็ได้เข้ามาดูอะครับเป็นไงบ้าง
คือที่ได้สัมผัสนะ
ครับ
ผมไปเที่ยว เมืองจีน มางานรับปริญญาลูก
ไปที่จีนเลย
ที่เลย
โอ้โห
พอดีลูกเรียกรถแก๊ปแล้วก็เรียกรถหลายยี่ห้อ
ครับ
ประทับใจ Deepal ชางอัน
คือได้สัมผัสตั้งแต่ที่นู่นเลย
ที่นู่นเลย
เพราะว่านั่งสบาย
นั่งสบาย
นั่นปะ
ค่ะ
กว้างขวาง
อ๋
คุณแม่ด้านนั่งด้านหลังคุณพ่อเขานั่งด้านหน้ากับคนขับ
อ
นั่งสบายค่ะ
กันสบายแล้วก็เทคโนโลยีเยอะ
ตอนที่สัมผัสได้นั่งที่นู่นแล้วอ่ะ ได้ทราบไหมฮะว่าที่นี่มี
ทราบครับ
อ๋อทราบแล้วนะฮะ
ทราบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สัมผัสจริงๆไปถึงเมืองจีนได้สัมผัสที่ซี่เหมือนได้
ครับ
คืออันนั้นน่ะจะชอบว่าเออรถไฟฟ้าชอบ
นั่งนะ
ครับ
รถไฟฟ้า
ชอบ feel
ค่ะชอบ feel รถไฟฟ้าก็มีความประทับใจแล้วพอกลับมา
อืม
ก็มาดูก็ไปที่โรบินสัน
จ้าใช่ใช่ที่โร
อ่
อ่า
สัน
าก็จะเจอ
ใช่ใช่ คือคิดไว้ในใจอยู่แล้วแหละอยู่ในใจอยู่แล้วใช่
ครับ ก็คือ พอได้มาคุยแล้วที่เหลือขั้นตอนก็คือเกี่ยวกับการ test drive
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะพอได้ลอง
ใช่ครับ
test drive แล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ประทับใจมาก
ประทับใจ
ประทับใจนะฮะการขับ
ประทับใจ
feeling อะไร
อ่า
ครับครับ
ต่างๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนตัวตอนเนี้ยที่ใช้มาครับ ตอนเนี้ยได้เที่ยวไกลยังฮะ
ไกลสุดก็
ไปอาบน้ำแร่
อ่างน้ำแร่ที่ สวนผึ้ง
เราลงไปสวนผึ้งแล้วนะฮะ
สวนผึ้งก็รู้สึกว่าแหมโลกเป็นของเรานะ ไอ้สองคน
อาบน้ำแร่นะฮะ
อาบน้ำแร่ รู้สึกว่าพอจอดที่ไหนคนจะมองที่นั่นมองรถนะไม่ใช่มองผม
คนเขาจะบอกว่าสวย
สวย
ค่ะ
เขาบอกว่ารถสวย
พอดีไปแวะทานข้าวอยู่ร้านหนึ่งแล้วเขาก็พูดกันบอกรถใครนะสวยจังเลย
เขาจะมอง เขาบอกอย่างนี้จริง
ค่ะ
แล้วก็เลยได้การแนะนำ
อยากก็เลยแนะนำไป
ๆแนะนำไป
โอ้ขอบคุณมากเลยครับก็ถ้า
ครับ
ในการใช้งานที่ผ่านมาครับ option ที่การขับขี่หรือ option ตัวไหนครับที่คิดว่า เออนี่แหละมันดีมันต้องมีอะครับ
มันก็ มันก็ทุกตัวนะมันสัมผัสทุกตัวนะทุกตัว
ทุกตัวเลยนะฮะ มันช่วยเราได้ทุกตัวเลย
ค่ะมันประทับใจ
ประทับใจอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เรายังไม่มีพอมีขึ้นมารู้สึกว่าเออใช่เลยอ่ะ
ใช้แล้วเกิดความประทับใจ
คือได้ลองใช้เองดีกว่า
เราใช้เอง
ค่ะ
ใช่
ดีกว่าใช่ไหมฮะได้ลองใช้เองดีกว่า
ดีกว่า ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าประหยัดด้วย
ประหยัดมาก
แน่นอนแน่นอนครับประหยัดประหยัด
ประหยัด
ประหยัดมากเลยนะฮะ
ประหยัด
เหลือตังค์ไว้เที่ยว
ประหยัดมากค่ะประหยัดไปเยอะเลย
ลูก เข้ากรุงเทพสองหนนะลูกบอกป้า นั่งสบายเขาพวกนี้นะลูกชายอ่ะนั่งสบายลูกสาวว่านั่งซ้ายลูกชายนั่งขวาบอกสบายมากป้า
ครับ รู้สึกว่านั่งสบายไซส์ใหญ่
ไอ้นี่ กว้างขวางกว้างขวางนี่พูดจากใจจริงนะ
ครับ
ผมไม่ชอบแบบมาพูดเชียร์อะไรอย่างนี้พูดจากใจจริงเลย
เขาไปนั่งมาหลายยี่ห้อแล้วประทับใจ
ประทับใจ
แล้วรุ่นนี้ประทับใจมาก
ใช่
ถ้างั้นอีกคันต่อไปเนี่ยก็อาจจะมาที่ดีพออีก
ใช่
เรื่องอนาคต
เกือบหลวมตัวแล้วครับ อีกนิดเดียวครับจะได้คันที่สองแล้ว นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณทางลูกค้านะครับผมก็อยากจะขอฝากกับตัวดีพอแล้วก็โชว์รูมชอยวันกาญจนบุรีหน่อยครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ย
ค่ะก็ อยากฝากบอกว่าที่นี่การบริการประทับใจค่ะน้องๆดูแลดีค่ะ แล้วก็มีการประเมินจากศูนย์ใหญ่ก็ให้10เต็มอะ
ให้10เต็ม
โอ้ขอบคุณมากครับ
ให้10 เต็ม
ศูนย์ใหญ่ได้ยินแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวขอฝากกับตัวดีพอหน่อยครับเผื่อมีลูกค้าอยากจะได้เข้ามาสัมผัสเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาจจะติดขัดในส่วนของการว่า มันใช้รถน้ำมันอยู่แล้วจะมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะติดแบบยังไม่กล้าอย่างเงี้ยเราจะแนะนำยังไงดีฮะ
อ่ะป้าแนะ
คืออย่างนี้นะผมไม่ได้เชียร์นะผมพูดตรงๆอย่ารีรอ การตัดสินใจอะไรอย่างถ้าคิดว่าดีนะอย่ารีรอ การรีรอคือทำให้ถ่วงเวลากับชีวิตของตัวเอง ตัวนี้ดีมาก เพราะผมขับมาเนี่ย ผมรู้ใช้งานผมก็แนะนำเพื่อนให้ใช้นะลองดู ประทับใจมากครับไม่ผิดหวังครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำสัญญาคันที่2ต่อเลยนะ <laughs> งั้นขอขอบคุณมากครับคุณลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ โอเคโอเคโอเค
ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะครับเชิญที่ดีพอชอวันกาญจนบุรีนะครับมีรถให้ชมแล้วก็มีรถให้เทไดด้วยนะครับทุกรุ่นแล้วก็น้องเล็กลูมินเราก็มีนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยกมือครับยกมือครับยกนิ้วนะครับ
สุดยอดยอด
โอเค